สวัสดีครับ ข่าวด่วนจากชายแดนไทยกัมพูชา ขณะนี้เกิดเหตุระทึก เมื่อทหารเขมรรายหนึ่งประสบเหตุไม่คาดฝัน ขณะลาดตระเวนในเขตป่าทึบ เจ้าตัวให้การว่า
มึงกินของดิบ
ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ว่า มึงกินของดิบใช่ไหม ก่อนจะพบเงาดำรูปร่างคล้ายหญิงแก่ ตาแดงก่ำ เล็บยาว และเสียงหัวเราะเบาๆ ชวนสยอง
ข่อยบ่
ทหารนายดังกล่าวรีบวิ่งหนีจนรองเท้าหลุด ทิ้งปืน ทิ้งศักดิ์ศรีไว้กลางป่า พร้อมตะโกนว่า ข้อยบ่แดกลาบเลือดอีกแล้วเด้อ จนท.ฝ่ายไทยพบตัวใต้ต้นไม้ใหญ่ สภาพขวัญเสียแต่ปลอดภัยดี
เบื้องต้น สันนิษฐานว่าเป็นผีปอบ หรืออาจเป็นป้าในหมู่บ้านใกล้เคียง ที่หิวจัดกำลังหาเหยื่ออยู่ รายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบต่อไปครับ สมชาย รัตนะ รายงานครับ